คลิปนี้นะครับเราพาทุกคนนะฮะมากินร้านที่มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ซูชิซาซิมิให้เลือกกินเยอะมากๆ มีขาปูทาราบะก้ามปูซูไวมีเนื้อ A5 กินแบบไม่อั้นได้เลยนะทุกคน5 6 8 9 10อุ้ย เนื้อน่ากินมากดูดิยอดเนื้อโคตรอร่อยอร่อยว่ะอร่อยมากแล้วมันแกะมาให้กินแบบนี้แล้วอ่ะทุกคน
เอาออกไหมหมดแล้วไม่ต้องสั่งนะคุณผู้ชมซูชิอะไรที่ถามมาสั่งปูของแซลมอนอร่อยมากโฟกาอร่อยมากแล้วซอสโฟกาใส่มากำลังดีอร่อยมาก
อร่อยปะ อูนิแบบดีมากดูซิว่าร้านที่เขาว่ากันว่าตรงปกแล้วมากินซ้ำกันบ่อยมากๆเนี่ยร้านนี้เป็นยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้นะครับเราพาทุกคนนะฮะกลับมากินร้านคุ้มๆกันอีกแล้วนะฮะซึ่งรอบนี้นะเป็นร้านนะครับที่หลายๆคนนะชาวเน็ตนะโหวตว่าตรงปกนะฮะสายบุฟเฟ่ชาวบุฟเฟ่บอกว่าร้านนี้ต้องแวะมากินกันซึ่งผมเพิ่งรู้มันอยู่ใกล้บ้านมากๆขับมาประมาณแค่15นาทีนะฮะตอนนี้อยู่แถวนวลจันทร์นะครับผมมีร้านร้านหนึ่งฮะเขามีบุฟเฟ่อะไรบ้างแม่
อืม ค่ะ เขามีซาซิมิมีโฟกามีอูนิแล้วก็มีเนื้อด้วย
โอ้โหของกินแบบน่ากินมากนะฮะดูในเมนูมาเนี่ยเขาจะมีหลากหลายราคามากๆนะฮะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยนะไปจนถึงแบบ
ใช่
2,000 เลยก็มีนะฮะมีเนื้อ A5 ให้กินด้วยทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปกันครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับร้านนี้นะครับชื่อร้านว่าเมซากุพรีเมียมยากินิคุนะครับเป็นร้านที่มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ซูชิซาซิมิให้เลือกกินเยอะมากๆเลยทุกคน
ใช่และราคาของร้านนี้นะก็มีเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยนะคะไปจนถึงหลัก2ใบเทา
ซึ่งหลักร้อยก็คือเท่าไหร่แม่ไหนขอดูหน่อยอ๋อ 599 บาทก็กินได้แล้ว
พ่อ ใช่ ใช่คุณกำเงินมา600 บาทนะคุณก็ได้กินซาซิมินะคะมีเนื้อปิ้งย่างนะคะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญฮะเขามีปิ้งย่างแบบครบจบแล้วมีผักมีอะไรรวมให้หมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเพิ่มขึ้นมาหน่อยเขาก็จะมีเป็นเซตนะไล่ไปเลยนะมีตั้งแต่599นะครับ799นะครับแล้วก็1199แล้วก็มาข้ามมาเป็น1599แล้วก็จะมีเซตสูงสุดของเขานะครับคือ2,199นะซึ่งผมแนะนำว่านานๆมาจัดเต็มทั้งทีเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแบบพวกเราเลยนะคือ
อืม ใช่
2,199 เนี่ยเป็นราคาที่โหแบบในบุฟเฟ่หลายๆเจ้าผมยังไม่เห็นว่ามีเมนูเยอะประมาณนี้นะมีขาปูทาราบะนะครับมีก้ามปูซูไวซึ่ง2อย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างหากินยากในบุฟเฟ่ในไทยนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ไอตัวราคา 2,199 เนี่ยสิ่งที่อยากสั่งเลยก็คือนี่สเต็กวากิวญี่ปุ่นโฟกาได้กินทั้งเนื้อญี่ปุ่นแล้วก็โฟกา on top ด้วยพ่อแบงค์นะคะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยนะเขาก็จะมีพวก hand roll hand roll ต่างๆน่าทานมากลิ้นวัว hand roll ชูโทโร่ hand roll ปลาไหลอย่างนี้คาปาจิแล้วก็ขาปูซูไว hand roll คือเขาแบบเอามา mix เอามา adapt ให้ดูแบบน่าทานมากๆแต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้อินปูแล้วก็ไม่ได้อยากกินเนื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็1599ก็ได้ค่ะเพราะว่าไอตัว2199เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะหลายส่วนมากๆแล้วก็อย่างที่แบงค์บอกไปก็มีขาปูเพิ่ม
แต่จริงๆถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าอยากกินตัวขาปูเนี่ยราคาจะลงมาเยอะมากนะฮะก็จะลงมาเป็นแบบประมาณ 1599 เนี่ยก็จะได้เนื้อ A5 แหละ
ก็โอเคแล้วใช่
มีเนื้อ A5 แล้วก็มีซาซิมิเยอะมากวันนี้จัดเต็มฮะทุกคนนานๆเราจะกินบุฟเฟ่ต์กันทั้งทีนะฮะเราก็เลยมาจัดนี่เลย
ไม่ค่อยนานนะ
นานอยู่เดือนหนึ่งกินครั้งเดียวเองเดี๋ยวนี้นะกินน้อยกว่าแต่ก่อนเยอะ
อ๋อใช่กินน้อยๆอ่ะ
รอบนี้จะมากินซาซิมิกันซึ่งซาซิมิของไมซากุเนี่ยเขามีเป็นแบบเซตใหญ่จัดเต็มเลยนะฮะแล้วก็มีชูโทโร่ด้วยนะชูโทโร่นี่ก็คือเป็นส่วนที่แบบมันปานกลางที่เราชอบกินกันนะครับมีฟัวกราให้กินได้ไม่อั้นด้วยร้านนี้นะฮะแล้วก็
อืม อ่า นี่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 เจอแน่ฟัวกรา hand roll อะไรอย่างงี้ อูนิอูนิอยู่ไหนคะอูนิอูนิ
แล้วมีอูนิด้วย
โอ้ยหิวแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาสั่งกันครับดูซิว่าหน้าตาร้านที่เขาว่ากันว่าตรงปกแล้วมากินซ้ำกันบ่อยมากๆเนี่ยร้านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับ
เขามีออเดอร์มาให้เขาบอกว่าเป็นการเปิดตอบรับรส
ดีอ่ะแบบเขาทำร้านบุฟเฟ่ต์แบบใส่ใจมากเหมือนร้านพวกแบบโอมากาเสะเลยนะทุกคนแบบมีแบบ
อืม
welcome drink ที่จะแบบเปิดต่อมรับรสเรานะฮะให้เราแบบกินอาหารอร่อยขึ้น
ใช่
อร่อยมากเปิดต่อมรับรสให้แบบล้างอะไรที่แบบในปากเราอ่ะอร่อย มาแล้วครับมาแล้วครับผมของกินแบบน่ากินมากตอนนี้เริ่มทยอยมานะของที่เราสั่งไปทั้งหมดนะกดไปแค่ไม่กี่อย่างเองประมาณ
18 19
19 เมนู19 เมนูเยอะมากด้วยความที่เมนูมันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเลือกอันที่แบบน่ากินแล้วก็คุ้มๆมาให้ทุกคนดูนะอาจจะไม่ได้ครบทุกเมนูนะฮะและเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมด
มาก
18-19 เมนูเนี่ยมีอันนี้ครับผมปาเข้าไป 6 อันแล้วเป็น hand roll special นะอันนี้ก็ผมแนะนำว่าถ้ามาก็สั่งตามนี้นะน่ากินทุกอันเลยนะฮะมีทั้งแบบฟัวกรามีปลาแล้วก็มีเป๋าฮื้อแล้วก็มีปลาชิราสึกับปูซูไวอูนิเนื้อโอ้โห
ใช่ ไอมีความรู้สึกว่าไอกินทานเนี้ย
คุ้มเลย
ไอคุ้มแล้วแล้วแบบไอชอบทุกอย่างอะค่ะ
เขาจัดจานมาดีมากนะฮะจัด่จานมาเป็น
ใช
feel แบบว่าโอมากาเสะย่อมๆเลย
ใช่แล้วก็มีนี่นะคะหอยนางรมนะคะเราสั่งเป็นหอยนางรมน้ำซอสเป็นพอนสึนะคะมีหลายอย่างมากเลยมีจิ้มซีฟู้ดนะคะน้ำพริกเผา
ครับแล้วก็นี่ special hand roll ฟัวกราแล้วก็อูนิน่ากินมากเลยอ่ะทุกคนเรามากินเปิดต่อมรับรสกันก่อน
เมื่อกี้ได้เปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาเปิดอีกทีหนึ่ง
นี่
เห็นหอยนางรมแล้วอดใจไม่ไหว
อืม หวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานจากอะไรอ่ะ
หวานจากตัวมันเองอะแม่มันสดมากของผมมันเด้งดึงมากแล้วก็ตัดเค็มด้วยตัว
เหรอ เข้าเลย
พอนสึแล้วก็ตัวอิคุระในนี้จะมีอิคุระด้วยนะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะที่พ่อแบงค์สั่งมาก็จะเป็นโรลทานมือ
โรทำมือนะครับในโรนี้เขาจะมีเป็นแซลมอนสับที่ top มาด้วยซอสทรัฟเฟิลนะฮะแล้วก็มีตัวไข่กุ้งไข่ปลาแซลมอนนะครับหลากหลายสีนะ
จริงๆเราไอ้ไม่ชอบทานอันนี้เลยนะเพราะเลยว่าไอ้ทำไม่เป็นแล้วก็ไข่มีกี่ไข่ใส่ไปให้หมด
คือ ความสนุกของร้านนี้คือมีทั้งการปิ้งย่าง มี hand roll ให้ทำเอง มีของให้กินหลากหลาย
ใช่คือมากันนะ4-5 คนไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับฝูงกับครอบครัวนะชอบกินแตกต่างกันนะก็นั่งอยู่บนโต๊ะเดียวกันได้เพราะว่าเขามีของให้เลือกหลากหลายว่าจะเป็นของปิ้งย่างของปรุงสุกพร้อมทาน
ใช่ นี่ไป กลิ่นทรัฟเฟิลกับแซลมอนทรัฟเฟิลกลิ่นมันกำลังดีนะไม่ได้แรงมากนะ
ทัฟเฟิลแบงค์เอาไปหมดเลยเหรอ
เอาไหมไม่ได้ตักไปเหรอ
ไม่ได้หรอก
<laughs> sorry
ไม่แต่มันเป็นก้อนใหญ่ไปเลยแบงค์เอาไปหมดได้เลยขนาดนั้นเหรอ
น่าจะกลิ่นมันดีมากเลยนะอร่อยมากอันนี้แนะนำเลยนะทุกคนไปต่อกันที่ทางที่แม่เขาอยากกิน2อันตัวอูนิแล้วก็โฟกรานะครับผม
โฟกานะคะ top ด้วยซอสทรัฟเฟิลนะคะร้านนี้นะไอ้สังเกตเห็นนะหลายๆอย่างเลยนะเขาจะให้ข้าวมาไม่เยอะปะคือตัวข้าวญี่ปุ่นอะไม่แตกกำลังเราอะ
ข้าวไปหมดเลย
ฟัวกราอร่อยแล้วก็ซอสฟัวกรากำลังดีมาก
และนี่ครับอูนิให้เยอะมากเลย
เฮ้ยขอกลับมาเล่าอีกรอบ ฟัวกราอร่อยมากแล้วซอสฟัวกราที่แบบหวานๆที่เรารู้สึกว่าถ้าใส่เยอะมันจะเลี่ยนอ่ะคือวันนี้ที่เขาทำให้ทานอ่ะใส่มากำลังดีอร่อยมาก
อร่อยปะ อูนิแบบดีมาก
จะไอ้ขอ
ข้าวน้อยด้วยข้าวนิดเดียวมาต่อกันฮะอันนี้ก็คือเป็น special เดี๋ยวมากินฟัวกราที่เป็นฟัวกราอยู่บนวากิวแล้วก็มีโฮตาเตะแทรกอยู่ตรงกลางนี่จานนี้ทุกคน
น่าทานน่าทานนี่ของไอ้นี่ ก็จะเป็นอูนินะคะเป็นปูแล้วก็เป็นปลาจิ๋วอ่ะ
โหเนื้อข้างล่างน่ากินมากทุกคน เนื้อแบบไม่สุกมาก
ปลาของไอ้อะค่ะอร่อยมากแล้วก็แบบว่า clean อะรู้สึกได้ว่ามัน clean อะ
วิตายแล้วของผมอะไม่รู้ว่าจะชมมันไหนดีอะเนื้อข้างล่างก็นุ่มมากฟัวกราก็หอมมาก top ทรัฟเฟิลมามีกลิ่นนิดๆนะแล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นหอยเชลล์ตัวเล็กๆแทรกไว้ตรงกลางแบบกรุบกรอบอร่อยมาก
คือตอนแรกอะคำแรกทานปลาคำที่สองทานปูนะคะคำที่สามทานอูนิมันก็แบบแยกกันเนาะแต่ว่าทานรวมกันอะ
เข้ากันนะ
เลย
เข้ากันเลยใช่ไหมโอ้ยโกยโกยมาต่อกันที่ตัวซูชินะครับที่ top มาด้วยไข่ปลาแล้วก็เป๋าฮื้อนะอุ้ยอาวาบิอาวาบิไม่ใช่เป๋าฮื้อธรรมดาเป็นอาวาบิจากญี่ปุ่นนะครับ
ต่อที่ของไอซ์นะคะก็จะเป็นไข่หวาน
ของไอเป็นไข่หวานข้างในก็จะมีตัวปลาไหลแล้วก็มีอูนิ
ไหล
top อยู่ด้านบน
ไข่หวานมันจะมีความกรอบ แต่ว่าอูนิกลิ่นเราชัดอยู่แล้ว
คือตัวปลาเนี่ยเป็นอานาโงะนะไม่ใช่อูนางิด้วยนะเป็นอานาโงะด้วย
อันนี้กินไม่เป็นอาจจะไม่ค่อยเข้ากับไอซ์เท่าไหร่
ไอไม่ชอบกินปลาไหล ต่อกันนะฮะอันนี้นะฮะเป็นกินดาระฟัวกรานะครับตัวนี้ก็จะ top ด้านบนด้วยฟัวกราตรงกลางเป็นปลากินดาระที่ผ่านการทอดหรือย่างมาแล้วเรียบร้อย
ไอว่าน่าจะทอด
สีสวยมากเงามาก
พร้อมกันเลยดีกว่าของไอซ์อันนี้นะคะเป็น toast ที่มีเนื้อย่างนะคะแล้วก็อูนิแล้วก็ไข่แซลมอน
โอเคช้อนไปแป้ง
โอเคปลาชนปึ้ง อืมอืม
อร่อยทุกอันในเซตที่ผมบอกนะเขาไม่ได้มีแค่ตัวแบบที่มีข้าวผสมนะถ้าเกิดใครแบบลดแป้ง no carb นะลดความอ้วนอยู่ก็มากินได้เพราะว่าซาซิมิจัดเต็มมากทุกคนนี่คือเซตซาซิมิที่แบบว่าอลังการเซตหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะที่ดูอยู่ในร้านบุฟเฟ่นะมีทั้งชูโทโร่นะฮะฮามาจินะฮะแล้วก็มีอาวาบิแบบเป็นตัวเลยแล้วก็ท้องแซลมอนนะกุ้งหวานแซลมอนนะครับแล้วก็มีปลาส่วนเนื้อแดงอย่างอากามิด้วยนะฮะอุ้ยน่ากินมากมีหอยเชลล์อยู่ด้านบนด้วยเพิ่งเห็นมากินกันฮะปลาทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะฮะกินแบบไม่อั้นได้เลยนะทุกคนคือสามารถสั่งเป็นซาซิมิอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆกินได้เลยนะฮะเราจะเริ่มกินจากอะไรที่เป็นปลาสีขาวก่อนอันนี้จะเป็นปลาอิซูมิไดนะครับแล้วก็ปลาคัมปาจินะมี2ปลาที่เป็นปลาเนื้อขาวนะอันนี้ปลาคัมปาจิก็เป็นตระกูลสายพันธุ์ใกล้เคียงกับฮามาจินะไป
อืม ท้องแซลมอน อืม
กัดขาดเลยเนื้อดีมาก
ปลาอะไรอ่ะเหมือนไอ้ไม่เคยกินเลยอ่ะแบบ
ปลาคัมปาจิในตระกูลปลาที่เป็นแบบที่พ่อชอบนะจะเป็นตระกูลนี้แหละปลาฮามาจิปลาคัมปาจิปลาบุรีอะไรเงี้ยจะเป็นปลาที่แบบเนื้อขาวได้อร่อย
แต่ทำไมเวลากัดเข้าไปมันขาดเลยแล้วมันรู้สึกเหมือนมันมีมันมันด้วยอ่ะ
ใช่มันมีมันแทรกใช่ไหมใช่อร่อยมากเนื้อข้างในมันจะแบบไม่ใช่แค่แบบกัดไปแล้วก็สดกรอบแต่ว่าข้างในมันจะมีรสชาติของมันด้วย
ใช่ไหม เฮ้ยแต่ไอ้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ถ้าเนื้อขาวก็จะมีปลาอีกอันหนึ่งเป็นปลาชื่อว่าปลาอิซูมิไดอันนี้ก็เห็นหลายๆร้านบุฟเฟ่ก็มีขายกันนี่เนื้อขาวเหมือนกัน ชิม
แต่ปลาเมื่อกี้เราแบบรู้เลยว่าไม่เคย มันอร่อย
เขาทำอิซูมิไดอร่อยเท่าที่ผมเคยกินมาผมว่าร้านนี้ทำดีปกติผมไม่ชอบเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นปลาที่แบบเหมือนเอามาทดแทนปลาเนื้อขาวบางอย่างนะแต่อันนี้รู้สึกว่าแบบเขาทำดีไปต่อกันที่ท้องแซลมอนเลย
นี่อยากกินท้องแซลมอนมากเห็นมันไหมนะขาวๆที่อยู่บนหน้าเนี่ยอันเนี้ยที่มันไม่ใช่แบบหนังอ่ะโอ้โห
สับเขาให้สับเขาให้นัวไหมจ๊ะมันไหมจ๊ะอย่างของผมนะฮะเป็นกุ้งหวาน
อืม อร่อยมาก ท้องแซลมอนอร่อยมาก
อร่อยมากเลยกุ้งหวานอยากกินทั้งหมดไม่มีตัวเดียว <laughs> ตัวกุ้งหวานดีมากแล้วผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบกินกุ้งหวานแบบผมนะให้สั่งซาซิมิกุ้งหวานอย่างเดียวแล้วกินไปเรื่อยๆอ่ะโคตรดีทุกคน
หอยปีกนกหอยปีกนก
ปีกนกอันนี้ของชอบแม่เขา
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
อืมอืมหอยปีกนกเมื่อกี้คือหวานหอมมาก
ต่อกันที่เมนูที่ซาซิมิต้องกินนะฮะนั่นก็คือชูโทโร่
The best ในชีวิตแบบ the best มาก
มาชิมที่ไทยกันบ้างดูซิเป็นไง
อืมอร่อย
ต่อที่เป๋าฮื้อ
อ๋อเป่าฮื้อปือเฮา ดีมาก
นี่เป็นแบบซาซิมินะตัวเนื้อสัมผัสคือดีเลยกรุบกรอบเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเยอะมากด้วยคือกลิ่นคลีนมากปกติแล้วเป่าฮื้อบางร้านทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแบบกลิ่นตับมันอะ
อืม เออใช่
มันจะแบบปึ้งขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะบางทีเราอยากกินเนื้อแยกกับตับนะแต่นี้เขาเหมือนทำมาดีตัวตับไม่ได้มีกลิ่นเยอะมากนะครับต่อกันที่ปลาที่ผมอยากกินมากปลาฮามาจินั่นเองนะครับ
มาแม่ใส่ให้
จัดไปกับปลาฮามาจิที่ผมรัก
เลย
อร่อย มันมากนัวมาก
อันนี้ หอยโอตาเตะ
ฟับเข้าให้
ฝึกฝึกฝึก
มาอันนี้เอ็นกาวะ burn ไฟแล้วก็ top มาด้วยพวกน่าจะเป็นพอนสึนะ ทำมาดีมากไม่ยุ่ยไม่เละไม่แบบกัดไปแล้วเละอันนี้ดีเลยไปต่อกันที่เมนูที่ผมแบบตั้งใจจะมากินที่นี่นะฮะก็คือเป็นซาซิมิขาปูทาราบะแล้วก็ก้ามปูซูไวนะครับผมโอเคชนกล้ามป้ามเขาให้กินกันขอกัดแบบ
ใช่ ปึ้ ง ไม่จิ้ม
ไม่จิ้มก่อนหนึ่งคำ อร่อยว่ะโหอร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานแบบหวานในตัวเลยอ่ะเฮ้ยไม่ได้จิ้มอะไรเลยอ่ะของดีว่ะ
เอางี้ไม่ต้องสั่งนะซูชงซูชิอะไรที่ถามมาสั่งปู
เอ้ยปูโคตรอร่อย จุ่มซะหน่อย
ไม่จุ่มอร่อย หอยไม่จุ่มหรอบัง
พอจุ่มแล้วยิ่งหวานขึ้นเห
อ้าว
มือนแบบโชยุมันทำให้หวานขึ้นอ่ะ
พ่ออร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วมันแกะมาให้กินแบบนี้แล้วอ่ะทุกคนคนละสัก 3-4 อันกินเนี่ยเพลินแล้วเนี่ยอันมันใหญ่มากขาปูซูไวต้องบอกก่อนนะว่าตัวเขาไม่ได้เป็นไซส์แบบใหญ่ๆเหมือนปูทาราบะนะเพราะฉะนั้นมันก็จะประมาณนี้นะก้ามมัน
อืม ใหญ่ อืม แล้วอันนี้อะคะคุณพ่อ
อันนี้เป็นปูทาราบะที่เราเห็นที่เราเคยไปพาทุกคนไปรัสเซียพาทุกคนไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปูตระกูลเดียวกัน
แล้วปูเนี่ยเขาทำออกมาให้เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเสียดุลในการทานว่าคุณเนี่ยจะเก็บเนื้อปูครบไหมเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะติดตามก้ามตามอะไรเพราะว่าเขาเอาออกไว้หมดแล้ว
บ้าบอบ้าบอบ้าบอไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกอาจจะเป็นแค่อันนั้นก็ได้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่คุณซันนี่คุณเคนจิป่ะคะเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อนี่อุ้ยไม่ต้องแกะไม่ต้องอะไรเลยเหรอทำไมมันสะดวกสบายขนาดนี้ล่ะร้านนี้ดูฮะเนื้อสะดวกสบายเหลือเกิน
ไอ้ว่าไม่จิ้มอร่อยกว่านะแบงค์
ไหนลองกินแบบไม่จิ้มกัน โห โหเลยอ่ะดีมากเลยอ่ะอยากให้ลูกมากินเลยอ่ะลูกชอบกินปูทาราบะมากช่วงนี้แล้วอันนี้คือแบบไม่ต้องแกะอะไรเลยพ่อก็ไม่ต้องมือเปื้อนเนี่ยดูดิ ดูเนื้อดิเนื้อเป็นสายเป็นใยอย่างเงี้ยรู้เลยว่าแบบของมันสดอ่ะ
ดี
ทำดีดีอ่ะ
กินปูแบบฟินมาก อร่อยมากคือกล้ามอ่ะสำหรับไอ้คือกัดเข้าไปปุ๊บแบบหุ้ยมันหวานมาเลย โหไอ้ยังให้อันนี้อยู่ไอ้คือแบบ champ of the trip
นะตอนนี้ใช่ไหม
ณตอนนี้แต่ยังไม่ได้ลองเนื้ออ่ะ
เราเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าแบบร้านนี้เป็นร้านที่ขายแบบปิ้งย่างยากินิคุแบบพรีเมียมใช่ป่ะยังไม่ได้ปิ้งอะไรเลยนะทุกคน
เดี๋ยวปิ้งเดี๋ยวปิ้ง
ในคลิปนี้เนี่ยผ่านมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยที่เรา record ไปเนี่ยยังไม่ได้ปิ้งอะไรเลยนะทุกคนแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยลุกออกไปตอนนี้ก็คุ้มแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องกินแล้วเนื้อแต่ไม่ได้เพื่อทุกคนจะได้ตามรอยมาแล้วเลือกกินถูกแบบพวกเรานะฮะ
อืม
เราสั่งเซตเนื้อมาแล้วเป็นเซตเนื้อที่เป็นเซตเนื้อพรีเมียมของเขาเลยนะเป็นตัวแบบพรีเมียมสุดในร้านแล้วเขาก็จะเลือกเป็นส่วนๆแต่ละส่วนมาเป็นแบบวากิว A5 นะฮะที่มีหลากหลายส่วนมากๆซึ่งเขาก็จะเอามาให้เราเลือกกินประมาณที่ละ2ชิ้น3ชิ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นข้อดีคือพอเราสั่งเซตนี้เสร็จปุ๊บคุณชอบเนื้อไหนแล้วคุณก็สั่งเบิ้ลได้
ใช่เอาแบบเอาไว้มาลองทานมาลองชิมดูว่าเอ้ยถูกปาก เราอันไหนอะไรอย่างงี้
ใช่นี่มาเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราเปิดเตากันแล้วก็ปิ้งย่างกันแต่ก่อนจะไปเปิดเตาเล่าให้ฟังก่อนเขามีกุ้งแม่น้ำด้วยนะแต่ยังไม่ได้กินเลยคือกุ้งแม่น้ำอ่ะเป็นกุ้งก้ามกรามย่างแบบที่เขาย่างให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่แบบไม่ขี้เกียจปิ้งย่างเองนะฮะก็สามารถสั่งแบบนี้มากินโดยที่ไม่ต้องปิ้งให้หัวเหม็นเลย
คุณจะทำอ่ะ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนในเซต799คุณก็ได้ทานกุ้งแล้ว
ใช่ใช่ได้เวลาปิ้งย่างครับผมและเมนูปิ้งย่างที่เราสั่งมานะครับเนื้อล้วนหมูก็มีนะจริงๆหมูมีหลากหลายอย่างมากๆแต่อย่างที่เราถ่ายมาหลายๆคลิปเนี่ยเราก็จะแนะนำเฉพาะเมนูที่แบบถ้าเกิดว่ามาตามรอยแล้วแบบกินแล้วมันจะคุ้มค่ากับราคานะที่เราจ่ายไปนี่ก็เป็นเซตพรีเมียมที่มีเนื้อนะฮะครบแทบจะทุกส่วนเลยมีเนื้อวากิว
ใช่
A5 ลายสวยมากสวยแบบมันแบบมันโหดมากดูทุกคนแผ่นเท่าผ้าห่มลายแบบลายดีมากอ่ะแล้วผมแนะนำนะว่าเตาอ่ะมันจะค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นแบบเวลาวางลงไปเนี่ยเอาสักประมาณ10วิก็พออ่ะเดี๋ยวเรามาย่างปิ้งย่างกันดูลายของทุกอันดูดิ ลายโหดมากแล้วแผ่นไม่ใช่เล็กๆอ่ะดูดิแผ่นใหญ่มากไปอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไปฮะ
มาย่างบ้างอุ้ยของแบงค์น่าทานมาก
อุ้ย ควันฉุยอุ้ยอุ้ย
ของแบงค์ดูดีมาก
เนื้อน่ากินมากดูดิ แล้วเขาจะมีน้ำจิ้ม3แบบนะมีน้ำจิ้มเมซากุน้ำจิ้มยากินิคุแล้วก็โชยุแล้วก็มีสิ่งที่ผมชอบมากคือร้านบางร้านจะชอบขายเนื้อดีๆแต่ไม่มีเกลือแต่ร้านนี้มีเกลือนะฮะมีเกลือฮิมาลายันแล้วก็พริกไทยให้เราใส่ขูดๆใส่มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองชิมกัน
นี่ไอ้ลองทานอันนี้ลายดีมากสวยมากสีแบบลูกคุณลายหินอ่อนแบบเหมือนเนื้อตัวไม่เคยสกปรกมาเลยอาบน้ำวันละ10 รอบสีเนื้อคือดีมาก
เนื้อวัวเหรอ
ฉันเนี่ยแหละ
โอ้ย
แต่ว่าไอ้อะค่ะใจไม่เด็ดพอที่จะทานแบบกึ่งแดงกึ่งอะไรแบบแบงค์
นี่โอ้ควันฉุยเลย
มีอยู่นิดเดียวดูดิโอ้้ย
โอ น่ากินมากคนรักเนื้อต้องไม่พลาดนะร้านเนี้ยขอชิมหน่อยเนื้อส่วนนี้น่าจะเป็นคารูบินะแบบดูดีมาก
แล้วก็ไอซ์นะคะชิมน้ำจิ้มนะคะ2อันเลยนะคะเป็นน้ำอย่าเพิ่งพูดเป็นน้ำจิ้มยากินิคุกับน้ำจิ้มเมสแม่อย่าเพิ่งนะขอลองหยุดไปก่อน
โอ้ บ้าแล้ว
เริ่มหรอคุณแม่
ไอ้เมื่อกี้บอกว่าอร่อยแล้วใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ป่ะ หรอ
น่าจะเป็นคารูบินะเป็นส่วนที่ผมชอบด้วยแหละก็เป็นเนื้อแบบติดมันแล้วไม่ติดซี่โครงนะ เนื้อนุ่มมาก
เนื้อละลายในปากเลย
นุ่มและละลายในปากมากสุดยอดเนื้อโคตรอร่อยทุกคน
เนื้ออันนี้ละลายในปากเลยนะคะทุกคน
เนื้อนุ่มมากหน้าตาดูแบบดูลูกคุณนะแต่เนื้อสัมผัสนุ่มมาก
ก็ลูกคุณอยู่ดีค่ะว้ายเนื้ออร่อยมากเลยอ่ะ
เนาะเนื้อส่วนนี้อร่อยมากนี่คือมาให้สั่งส่วนนี้นะฮะความหนาหั่นมากำลังดีส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนซี่โครงเนื้อคารูบินะนี่
อร่อยอ่ะ
ดูลายดิ เงียบ
มันมา
มาย่างต่อ ฟับ
หล่นอ่ะนะมันทำเอง
เอาของหล่นมาให้กิน
ก็ไอ้ตั้งใจจะมาให้กินมาไอ้ช่วยย่าง
อร่อย
มาแล้วต่อไปเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นลิ้นแน่เลยพ่อแบงค์อ๋อแล้วไอไม่ทานลิ้นแต่ไอย่างให้ไอไม่กินไม่เป็นไม่ใช่อะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นลิ้นที่เขาบั้งมาดีมากเอาให้คนดูดูลายหน่อยเขาจะมีการบั้งตรงส่วนที่เป็นเนื้อเวลาสุกแล้วมันจะสวยทุกคน
นี่ สีสวยมากเนี่ยไอชอบทานสีอย่างเงี้ยสีที่แบบว่ามี3 layer มีสีปกติแล้วก็สีเข้มๆอย่างเงี้ยไอชอบมาก
เนื้อมันต้องมีความเกรียมนิดนึง
ใช่ไม่งั้นมันไม่หอมทุกคน
ไฟต้องดีเตาต้องแรงนะถึงจะทำเนื้อแบบนี้ได้เนื้อที่แบบให้สุกเกรียมข้างนอกแล้วข้างในยังไม่สุกอ่ะใครเป็นสายลิ้นวัวนี่ก็คือแนะนำเลยนะเพราะว่าเท่าที่ดูด้วยตานะรู้สึกได้เลยว่า
ว่า
มันในตัวลิ้นวัวเยอะแน่นอนเพราะว่าสีเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนมากนะฮะแบบพูดง่ายๆเหมือนแบบตัวมันมันแทรกเยอะจนแบบมันไม่ได้มีสีแดงเยอะแต่ตอนนี้ผมบอกตรงผมเริ่มอิ่มแล้วแต่ว่าแบบ พอกินเนื้อเข้าไปยังรู้สึกว่าเฮ้ยกินต่อได้อีกกินต่อได้อีก เนื้ออร่อยมาก โอ้โห นุ่มนิ่มมากอ่ะเนื้อโคตรอร่อยเลยอ่ะ
ลิ้นพอแบงค์มาแล้วอุ้ยมันแงบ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 
เล่าให้ฟังนะระหว่างที่ไอซ์กำลังสั่งเครื่องดื่มคือในเซ็ตของพวกเราเนี่ยเขาจะรวมบุฟเฟ่แอลกอฮอล์แล้วด้วยนะไม่ใช่ว่าเอ้ยมากินแล้วก็แบบราคานี้มันก็แอบสูงเหมือนกันนะคะคุณไอซ์คุณแบงค์ราคานี้รวมบุฟเฟ่แอลกอฮอล์แล้วด้วยนะฮะก็กินได้ไม่อั้นทั้งเนื้อแบบนี้เลยปูแบบนั้นเลยแล้วก็ซาซิมิแบบนี้เลย แล้วกินบุฟเฟ่ได้ไม่อั้นอีกแอลกอฮอล์จะเอาสักกี่คุ้มนะฮะแบบดีมากๆร้านนี้นี่ ลิ้นวัว ไต่ลิ้นต้องโดนหนึบหนึบกำลังดีแล้วก็ที่สำคัญคือความหนาของชิ้นลิ้นเนี่ยหนาดีมากเพราะปกติบางร้านที่เป็นร้านบุฟเฟ่เนี่ยพอเขาทำลิ้นมาจะชอบบางเกินแล้วพอบางเกินมันจะมีปัญหาตอนย่างมันจะติดแต่เนี้ยคือแบบดูดิเนี่ยเห็นปะความหนามันจะแบบกำลังดีไปต่อครับ
ค่ะ อืม ด้วย
ใบไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
นี่ อันนั้นมือค่ะอันนี้นะคะสเตียรอยด์นะคะสเตียรอยด์สเตียรอยด์
เซอร์ลอยเซอร์ลอย นี่โอ้โหควัน เหมือนใส่เอฟเฟกต์อะ กินนะใบพาย
เลิศเหรอ
เนื้อเข้มข้นเนื้อว้าวทุกอัน
ใช่
แต่แนะนำว่ากินกับเกลือจะชูรสแล้วก็ไม่รบกวนรสชาติของเนื้อจนเกินไปด้วยวิธีการกินเนื้อที่ถูกต้องนะฮะพอเราย่างมาร้อนๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนญี่ปุ่นกินนะฮะก็คือเขาจะห่อไป นี่จะห่อแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะกินได้ในคำเดียว
คุณจะเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
ให้
ให้ได้เลยไหม
ได้
จะเป็นให้ได้ไหม
ให้ได้ไม่รู้จะเป็นอะไรนักหนาแต่รักญี่ปุ่นมากเดี๋ยวจะพาคนดูไปเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อในคลิปเที่ยวคลิปต่อไปนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจะพาไปโอกินาวานะพาไปในเมืองกันมาเยอะพาไปหิมะกันมาเยอะแล้วคราวนี้ไปดูว่าทะเลเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรอติด่ตามนะ
ใช รสชาติเป็นมันเหนียวไหมคะคุณพ่ออันนี้
ไม่เหนียวเลยเนื้อดีทุกอันเลย
โอ้แต่เนื้อดีทุกอันนะ
อยากยืมกระเพาะของแบบนักกินจุมาใส่ในตัวเองก่อนนะตอนเนี้ยนึกออกป่ะแบบ
ไม่มีนะ อ๋อให้เลย ใช่คือช่วงเนี้ย
มันมีเมนูที่อยากกินอีกเยอะเลยอะ
ใช่แล้วเราก็ทานอิ่มกันง่ายมาก
วิถีคนผอมไงฮะเริ่มจะแบบอิ่มง่าย
ช่วงนี้ผอมลงไง
นี่ไอซ์เขาน้ำหนักลงไปแล้วนะลงไป2
อ่า
ขีดแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วเพราะว่ากินเมื่อกี้แหละ
มาน้องก็บอกว่าพี่แบบกินจะอิ่มแล้วใช่ไหมหนูขอแนะนำเนื้อนี้ได้ไหม อ่ะก็ได้เราเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อส่วนเรียกได้ว่าชาบูตง10 วินะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ไง
เออ โหอันเนี้ยผ้าห่มของจริง
ผ้าห่ม4 5 6 7 8 9 10นี่10 วิเนื้อ10 วิเนื้อ10 วิเห็นไหมหน้าตามันจะแบบ
โอ
ควันชุย้ เนื้อชาบูตง10 วิกินกับเกลือและพริกไทยนะครับ
หลุดเลยหลุดลุยใช้คำว่าหลุดลุยไปเลยมันไหม
มันดีมากแล้วที่สำคัญคือไอชาบูตงธรรมดาแผ่นมันเล็กกว่าใช่ปะแต่ชาบูตงอันเนี้ยแผ่นมันใหญ่แต่มันดันนุ่มกว่ากัดขาดกว่าแล้วก็ละมุนกว่าทุกคนอร่อยกว่าเยอะเลยอะ
อ่า แล้ว
แนะนำเลยนะใครทานเนื้อแบบคุ้มๆนะมากินร้านนี้นะกินเนื้ออย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายซูชิซาซิมิก็สามารถมากับคนกินเนื้อได้แล้วก็กินซูชิซาซิมิไปได้นะฮะแบ่งกันได้
โอเคเดี๋ยวให้แบงค์ไปทานเนื้อต่อแต่ส่วนไอก็กลับมาที่ข้าวอบปูซวยค่ะต้องเป็นมันปูแน่นอนต้องเป็นคานิมิโซะแน่นอนอันนี้คือแบบแค่มองด้วยตาเปล่านะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยว อืมค่ะ
ยังไง
ค่ะมันจะมีความนัว แต่ถ้าเกิดพ่อใส่ไข่แซลมอนเยอะไปมันจะเค็ม
สำหรับสายของหวานนะฮะก็สามารถสั่งได้เยอะมากๆนะฮะมีมัทฉะวาราบิโมจิมี honey toast นะครับมีไดฟุกุที่ไส้เป็นไอศครีมต่างๆนะเป็นสตรอเบอรี่ชาเขียวช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีไอศครีมเพียบเลยมีชาเขียวมัทฉะถั่วแดงสตรอเบอรี่นมฮอกไกโด
ค่ะ ครีม
milk นะฮะไอศครีมมีหลายรสเลยนะก็สามารถเลือกกินกันได้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะสั่งของหวานกินกันแล้วสำหรับร้านนี้นะจะบอกทุกคนว่าใครที่แบบอยากหาร้านอะไรคุ้มๆนะตั้งอยู่แถวนวลจันทร์นะครับแถวเกษตรนวมินทร์นี่เองนะฮะก็สามารถขับรถมากินได้นะครับร้านชื่อว่าเมซาคุพรีเมียมยากินิคุนะฮะก็เป็นร้านที่เรียกว่าเราสองคนเนี่ยประทับใจมากๆเลยครับสำหรับเวลาเปิดปิดร้านนี้นะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
11 โมงนะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็สำหรับวันธรรมดานะเปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับถึง 4 ทุ่มนะครับนั่งกินได้ 2 ชั่วโมงนะครับสั่งได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม
ใช่ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจใครหรือว่าเป็นแนวทางในการทานอาหารมื้ออื่นของพวกคุณนะคะ ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีร้านบุฟเฟ่ต์พรีเมียมแบบนี้นะคะ แบบรู้สึกว่าตรงปกเหลือเกิน อยากให้เราลองไปชิมลองไปทานเหลือเกินก็คอมเมนต์พิมพ์มาบอกพวกเราด้วยนะคะ
ครับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะใครกินข้าวอยู่แล้วยังไม่อิ่มก็กลับไปดูต่อนะหรือไปดู EP ต่อไปกันนะครับไปแล้วครับเจอกัน EP หน้าครับกับรายการไอซัดแบงค์โซ้ยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย